ครับ หลังจากยุคสามกษัตริย์บ่เมินนานนะครับ ก็จาวล้านนาเปิ้นก็เอาตั๋วหนังสือผักขามนั่นนะครับ มาพัฒนามาเป๋นอักขระล้านนานะครับ ก็เอาเขียนภาษาบาลี ธรรมบาลีเป๋นเบื้องต้นก่อนนะครับ กว่าจะมาเป๋นภาษาจาวบ้านนะ มันก็ใจ๊เวลาแต่เมินนะครับ ก็เอามาเขียนบาลีล้านนานะครับ บ่าเดี่ยวนี้นะครับ บ่าเดี่ยวนี้ตุ๊เจ้าตังหลายแลนั่นนะครับ เปิ้นไปเฮียนบาลีไทยกั๋นหมดแล้วนะครับ บาลีล้านนานะ เปิ้นบ่สอนกั๋นแล้วนะครับ แต่ต๋ามวัดต๋ามวา ต๋ามสถานศึกษาต่างๆ นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะสูญนะครับ เพราะว่าก๋านเฮียนบาลีไทยนั้นมันจะได้เปรียญ 9 เปรียญ 5 นะครับ ก็คือจะได้เป๋นเจ้าอาวาสวัดนะครับ วัดไอ้ใหญ่ๆ หน่อยก็เปรียญ 9 นะครับ วัดน้อยๆ หน่อยก็เปรียญ 5 เปรียญ 6 เปรียญ 7 อะหยังเนี่ย มันก็ว่าไปต๋ามลำดับนะครับ อันภาษาบาลีล้านนาของเฮามันจะสูญนะครับ จ้วยกั๋นอนุรักษ์กั๋นไว้นะครับ เอามาหัดอ่านหัดเขียนนะครับ เป๋นเบื้องต้นนะครับ วันนี้เฮามาดูเลยนะครับ ภาษาบาลีล้านนานั่นนะครับ เปิ้นจะ มันก็มีตั๋วซ้อนนะครับ ตั๋วซ้อนนะครับ หันก่อ ตั๋วนี้มัน เนี่ยมันสะซ้อนสะนะครับ มันจะเป๋นสะสองห้องนะครับ หันก่อ ก็เสมือนว่าไอ้ตั๋วหน้าเนี่ยก็คือตั๋วขะเนี่ยนะครับ มันก็เป๋นพยัญชนะต้นนะครับ มันบ่ใจ้สุขนะครับ บาลีนะมันจะต้องอ่านเป๋นตั๋วเป๋นตั๋วนะครับ อ่านว่าสุนะครับ ตั๋วขะนี่มันบ่ใจ้ตั๋วสะกดของสุขนี่นะครับ มันบ่มีนะ มาสุขอย่างนั้นมันบ่มีนะครับ ต้องอ่านว่าสุนะครับ ตั๋วขะนี่มันมีเป๋นพยัญชนะต้นของไอ้ตั๋วซ้อน ตั๋วสะสะเนี่ยนะครับ สะสะซ้อนสะเนี่ยนะครับ หันก่อ เป๋นสะสองห้องนะครับ ก็สุขัสสะนะครับ หันก่อ สุขขัสสะนะครับ ตั๋วนี้มีแถมตั๋วนะครับ มันก็มีตั๋วกะนะครับ หันก่อ อันนี้ตั๋วกะเป๋นพยัญชนะต้น ตั๋วจะนะครับ ซ้อนตั๋วฉะนะครับ หันก่อ จะฉะ จะชะยะนะครับ จะฉะนะครับ ฉะนี่เป๋นตั๋วตี้สอง จะเป๋นตั๋วตี้นึ่งนะครับ ตั๋วกะเป๋นพยัญชนะต้นนะครับ อ่านว่ากัดนะครับ กัจฉะนะครับ กัจฉตินะครับ หันก่อ หันก่อครับ อันตี้ไอ้ตั๋วอื่นๆ ก็หื้ออ่านไปเป๋นตั๋วเป๋นตั๋วไปเลยนะครับ มันมีสระกับไม้นะครับ มันบ่มีตั๋วสะกดนะครับ ถ้ามีตั๋วสะกดแล้วปั๊บเนี่ย มันจะเกิดไอ้ตั๋วซ้อนนี่นะครับ ตั๋วอื่นๆ หื้ออ่านเป๋นตั๋วเป๋นตั๋วไปนะครับ เอาละ มาอ่านเลยนะครับ สุ นะครับ สุขัสสะนะครับ หันก่อ สุขัสสะ ตา นะครับ ตั๋วตะนะครับ ตา นะครับ อันนี้ตั๋วตะนะครับ ต๋า นะครับ หันก่อ ตา ต๋า เมธาวีนะครับ เมธาวี นักปราชญ์นะครับ นักปราชญ์นะครับ ปราชญ์ สุ สุขังนะครับ บ่ใจ้สุขังนะครับ สุขังนะครับ โส อะธิกัจฉตินะครับ อ่านรวดๆ ดูนะครับ สุขัสสะ ตา ต๋า เมธาวี สุขัง โส อะธิกัจฉตินะครับ เอามาดูบาลีไทยแล้วนะครับ เปิ้นก็เขียนอี้นะครับ บาลีไทยนะครับ หันก่อ ตั๋วซ้อนสะ ซ้อนสะเนี่ย เปิ้นก็จะมีจุดพินทุเนี่ย ประดับไว้ในตั๋วแรกเนี่ยนะ ตั๋วสะนะครับ ตั๋วสอเสือเนี่ยนะครับ หันก่อ อันตั๋วกะนะครับ ยืมตั๋วคอควายนี่มาเป๋นนะครับ หันก่อ มันมีตั๋วจะนะครับ ซ้อนตั๋วชะนะครับ หันก่อ มันจะมีจุดพินทุอยู่ลุ่มๆ นี่ อ่านว่า กัจฉตินะครับ หันก่อ ดูนะครับ มันก็อ่านบาลีไทย วันนี้เฮาจะอ่านเป๋นเมืองนะครับ บ่ใจ้อ่านภาษาบาลีไทยนะครับ สุ นะครับ สุขัสสะนะครับ สุขัสสะ ตา ต๋า เมธาวี สุขัง โส อะธิกัจฉตินะครับ หันก่อ อันถ้าอ่านตางบนสองบาลีไทย บาลีล้านนาบ่ได้นะครับ ก็มีตั๋วเขียน หื้ออ่านเป๋นตั๋วเป๋นตั๋วไปเลยนะครับ หันก่อ เขียนไว้หื้อลุ่มนี้นะครับ สุขัสสะ ตา ต๋า เมธาวี สุขัง โส อะธิกัจฉตินะครับ หันก่อ หันก่อ อันแปลว่าอย่างไรนะครับ แปลว่า ปราชญ์ผู้ หื้อความสุข ย่อมได้ฮับความสุขตวยนะครับ หันก่อ อันนี้เป๋นภาษากำอู้นะครับ ภาษากำอู้จาวบ้านของจาวล้านนา สำนวนไตยวนนะครับ เจียงใหม่นะครับ จาวไตยวน ไตยวนเจียงใหม่นะครับ เปิ้นจะออกเสียงกั๋นอย่างอี้นะครับ เขียนเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สามนะครับ อันนี้เฮามาดูภาษาล้านนาตี้มันหลังจากภาษาธรรมบาลีเนี่ยนะ เปิ้นก็จะเอามาเขียนเป๋นภาษาล้านนาอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนะครับ อันแรกๆ แล้ว รุ่นแรกๆ แล้วก็ยังบ่มีไม้เยาะไม้ซัดเตื้อนะครับ เปิ้นก็จะเขียนแบบภาษาอังกฤษนะครับ เปิ้นก็จะอ่านไปต๋ามบริบทนั่นนะครับ หันก่อ อันบ่าเดี่ยวนี้เปิ้น ต่อมาแถม 100 200 ปี๋ เปิ้นก็พัฒนาไอ้ไม้เยาะไม้ซัดใส่หื้อนะครับ ก็ใจ๊อักษรสูง อักษรต่ำนะครับ เปลี่ยนกั๋นเยาะ เปลี่ยนกั๋นซัดนะครับ มันก็จะได้มาหกเสียงนะครับ หันก่อ เอามาดูเลยนะครับ ตั๋วเนี้ย ตั๋วปะนะครับ ปะละโฮงนะครับ หื้ออ่านเป๋นตั๋วถัดไปนะครับ ก็คือปะผะนะครับ ปะผะ ปะผะมะนะครับ อ่านเป๋นตั๋วผะนะครับ ผะก็ผาดนะครับ บ่ใจ้ปราดนะครับ ปราดนั่นมันเสียงไทยนะครับ ผาดผู้หื้อความสุขนะครับ <laughs> อันนี้มันเป๋นภาษาล้านนาแล้วนะครับ เป๋นภาษาล้านนาจาวบ้านแล้ว อ่านเป๋นสุขนะครับ บ่ใจ้สุขะนะครับ สุขะนั่นเป๋นบาลีนะครับ ผาดผู้หื้อความสุข ย่อมได้ฮับความสุขตวยนะครับ หันก่อ อันนี้มันสุขแล้วนะครับ เป๋นภาษาจาวบ้านแล้วมันก็อ่านว่าสุขนะครับ อันภาษาบาลีต้องอ่านเป๋นตั๋วสุขะนะ <laughs> อันเนี้ยมันก็ ท่านก็ต้องฮู้ไว้นะครับ อันเฮามาดูบาลีเก๊าเหง้าเปิ้นแหมกำนะครับ อันนี้หันก่อ จ้วยกั๋นอนุรักษ์รักษานะครับ ถ้าเฮาหันนะ เฮาก็หื้ออ่านออกเขียนได้นะครับ สุขัสสะ ตาตา เมธาวี สุขังโส อธิกัจฉตินะครับ ท่านก็ลองเอาไปทบทวนนะครับ จ้วยกั๋นอนุรักษ์กั๋นไว้นะครับ วันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ